ได้โครงการควายธนาคารโคกระบือของในหลวงนี่ตั้งแต่ปีหยังนะครับนี่
2550 พอ 50 ไป 49 นี่นะ
เออ 49
ประมาณนี้แหละ
ฮอดเดี๋ยวนี้มันจักปีแล้วนี่นะ ได้จักลูกแล้ว ได้จักลูกแล้วตั้งแต่แม่แรกที่ของหลวงให้มอบให้
เจ็ดมั้ง
ที่ในหลวงพระราชทานให้ เจ็ดลูกบ่
มากับลูกกกผมก็ส่งเนาะ
เออ ลูกส่งคืนหลวงตัวหนึ่ง
แม่น
เออ
2 ปี 2 เดือน
เออ บัดนี้มาขายตัวได้ อันได้จักบาทเนี่ยนั่นน่ะ
บัดนี้ขายน้องตัวส่งน่ะก็ 35,000
เออ ตัวต่อไปเด้
บัดนี้ตัวต่อมาก็ 40,000
40,000 ตัวไหนก็ได้ 70,000 น่ะ
บัดนี้ตัวต่อมาอีก 30,000
เออ
ตัวน้อยแน่
เออ เออ
ตัวต่อมาอีก 70,000
<laughs> เป็นได้บัดนี้พ่อเฮ็ด นี่แหละของค้ำของคูณเนี่ย เห็นบ่ เออ ของค้ำของคูณนี่ โอ้ย ได้แบบเลี้ยงจนเดี๋ยวนี้แม่เพิ่นก็อายุเพิ่นได้ เพิ่นเจ็ดลูกบ่เดี๋ยวนี้พ่อ ตอนนี้เจ็ดลูก แต่ตอนนี้เพิ่นให้ลูก เพิ่นท้องหรือยังตอนนี้
ยัง
กะว่าจะให้ลูกบ่หรือพักเพิ่นก่อนบ่ให้
เพิ่นก่อนมันแก่แล้ว
เออ เพิ่นอายุเพิ่นหลายแล้วครับ ก็เลยลูกเพิ่นตัวที่จะถ่ายชีวิตคืน มอบให้โครงการนี่ ในมอบ
ลูกหลาตัวนี้ลูกหลา
ให้สืบทอดกันต่อไปนี่คือลูกหลาของเพิ่น ลูกเพิ่น ลูกของต้นตระกูล ต้นตระกูลของในหลวงเพิ่นพระราชทานให้นะครับ ซึ่งพ่อเพิ่นก็มาเลี้ยง ได้เฮ็ดดีปฏิบัติดีก็ เอ้า ค้ำคูณยืนยาวแบบนี้แหละครับ
เก้าก็เลี้ยงควายที่เอามาที่แรก
เพิ่นก็เลยมีจิต
เอามาเลี้ยง ที่จะ เอาเลี้ยงเอาก็จังได้
มอบคืนโครงการให้เพื่อสืบทอดต่อไปครับ ให้ค้ำให้คูณเด้อ ให้ยืนให้ยาว
ครับ บาดนี้มีน้ำจิตน้ำใจนะ
จิตศรัทธา จิตบริจาคครับ จิตอาสา นี่แหละ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีครับ เฮาได้จากหลวง จากในหลวงเพิ่น เฮาก็มอบให้เพิ่น เพื่อเพิ่นตามรอยเพิ่น ให้สืบทอดขยายต่อไปครับ นี่แหละ ถ่ายอยู่ครับพี่ ครับผม โอเค ครับ อาชีพที่มั่นคงยั่งยืนนะครับเด้อ โครงการนี้นะ โอเค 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 เฮ็ดดีก็ได้ดีครับ
แม่น โอ้